สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 21 นะครับ ในเดือนมีนาคมนี้นะครับ วันนี้เราจะมาทำการ รื้อหัวบอนสีและจะเปลี่ยนดินครับ ถ้าเกิดว่าหัวใหญ่เราก็จะทำการผ่า และก็เอาต้นมาชำต่อตอนนี้อันนี้ต้นสวยมาก ผม เอาออกมาจาก ที่อบไว้นะครับ เป็นตู้อบ ที่ทำขึ้นมาเอง อันนี้ มันจะมีอยู่2กอที่เป็นรุ่นเดียวกันก็คือฮกหลง กับหนุมานอมพระพา เราจะ รื้อหนุมานอมพระพาก่อนครับ โอเค ใบใหญ่มาก เอาละครับเข้ามาสู่พื้นที่ที่เรานี่นะครับเป็นต้นนี่ วิธีการที่เราจะเลือกมา คือเอานี่ออกก่อน เราจับตรงเง่านี้นะครับ ตรงเง่าของเขา แล้วก็ คว่ำกระถางลงไป ล็อกนี้ ให้อยู่ลักษณะนี้แล้วก็ดึงออกเลยครับ อันนี้ง่ายๆ โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเรามาดูกันว่าจะมี หัวหรือยัง มีหัวอยู่นิดหน่อยนะครับ มีอยู่นิดหน่อยไม่เยอะ แต่ก็มีพอที่จะได้ทำ เดี๋ยวเราจะมาล้างรากกันสักหน่อย มาดูกัน นี่นะครับเป็นแง่ง ของน้อง มีอยู่เยอะพอสมควร น่าจะได้อยู่สัก 10-20 ต้นนะครับ ลักษณะอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแง่งเหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากล้างรากแล้ว เราก็จะมาทำการ หั่นตากันอีกรอบหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวผมจะมา สอนวิธีบอกอย่าใช้คำว่าสอนเลย เดี๋ยวเราจะมาแชร์วิธีการหั่นตาของน้องเขากัน โอเคว่าวิธีไหนโอกาสรอดเราจะสูงสุดครับ ในวิธีการแช่นะครับผมจะใช้น้ำเปล่า แช่กับ น้ำยา B1 นะครับ เป็นน้ำยาซึ่งเป็นน้ำยาเร่งรากครับ หยอดลงไป และอีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้กับ ก็คือไตรโคเดอร์มา อันนี้ไม่ได้บอกยี่ห้อนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับไตรโคเดอร์มา ถ้าจะตวงก็ประมาณครึ่งฝาก็พอแล้ว สำหรับน้ำประมาณนี้นะครับ จะมีเขียงกิตติมศักดิ์ของเรา เล็งดีๆนะครับ อย่าให้มันไปโดน แง่งที่มัน มีอยู่ โอเค จะเหลือไว้ประมาณเท่านี้นะครับ อันนี้เราก็แช่น้ำไว้ก่อน เดี๋ยวผมมีข้อแนะนำอันหนึ่งนะครับ สังเกตจุดสังเกต ใบที่ บอกว่าหนุมานอมพระพากับ หนุมานเข้าเฝ้าเนี่ยมันใบมันจะคล้ายกันมาก แต่ตรงที่ เราจะสังเกต ความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยก็คือ อันนี้ครับ นี่เลยชัดเจนเลย ต้นเนี้ย ด้านหลังเขาจะมีถุงนะครับ เห็นไหม อมพระพา จะมีถุงนะครับ ตอนที่ผมซื้อมาต้นนี้ครับ ผมซื้อมาในนามของหนุมานเข้าเฝ้านะครับไม่ใช่อมพระพาแต่ว่าพอผมมาเช็คดูแล้วอะ ให้พี่ๆในกลุ่มเขาช่วย หาความรู้ให้ ช่วยกันแชร์ความรู้ให้ผมก็เลยได้ ข้อสรุปมาว่าไอเนี้ยมันคือหนุมานอมพระพาซึ่งเขา นิยมกันเหมือนกันอีก ในตระกูล หนุมานนะครับเป็นตับของรามเกียรติ์ ได้เยอะมากเลยพี่ เดี๋ยวผมจะผ่าแล้วนะ ก่อนอื่นก่อนวิธีการผ่าก็คือ เราเอารากออกให้หมดเลยครับ ออกให้หมดเลยนะครับไม่ต้องไปเสียดาย เดี๋ยวเขาจะ งอกออกมาใหม่เอง ในตอนที่เขาพร้อมแล้ว ก็ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆทำไป มีอะไรที่ผมทำผิดพลาดก็คอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ว่าเอ๊ะไม่ควรทำอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูก็จะได้ความรู้ไปด้วย นะครับหรือว่ามีวิธีไหนที่มันแบบ ผ่าแล้ว ทำจำนวนได้เยอะๆแต่ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับธรรมชาติของต้นไม้คือ ต้นไม้จะโตได้รากจะเดินได้ดี ต้องมีอาหารเพราะฉะนั้นการที่เราผ่า ในจำนวนเยอะๆเนี่ย มันก็จะได้จำนวนจริงครับแต่ว่าสารอาหารของเขาอ่ะก็จะน้อยไปด้วยเพราะว่า เราอ่ะมีการแบ่งไปให้ แบ่งเขาเป็นส่วนเล็กชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับอาหารเขาก็จะน้อยไปด้วยซึ่งตอนที่เขางอกออกมาครับ ต้นเขาก็จะไม่โตตามที่เราแบบ ไอ้นี่ไว้นะครับ ตามที่เราตั้งใจไว้ว่าเอ้ยเราอยากได้เยอะๆนะอะไรเงี้ย และโอกาสที่จะงอกนะครับ มันก็จะ น้อยกว่าตามที่ผมเคยทำมานะครับ ไม่จำเป็นต้อง ผ่าเล็กเกินไปนะครับ แต่ว่า เราผ่าในจำนวนที่เหมาะสม ในเทคนิคของผมก็คือผมจะ ดูเขี้ยวเป็นหลักครับว่ามีกี่เขี้ยว แล้วก็จะผ่าตามนั้นเลยเพื่อความรวดเร็วแล้วก็ ในส่วนที่ ที่เป็นส่วนเกิน ก็จะเป็นให้เป็นอาหารของ ไอ้นี่ไปเลยนะครับ เนี่ยครับ สวยอยู่ เพิ่ง3 เดือนเองนะครับ ผมเพิ่งผ่าไปเมื่อ3 เดือนที่แล้ว แล้วก็ได้มาอย่างนี้อีกรอบหนึ่งก็ถือว่าโชคดีครับที่ใหญ่ ต้องพูดอย่างนี้ว่าที่ ใหญ่ขนาดนี้ก็คือว่า ผมอะ เลี้ยงในตู้อบ มันก็เลยโตค่อนข้างจะแบบไอ้นี่ครับ สม่ำเสมอ จะสังเกตว่าน้องใบใหญ่มาก เลี้ยงในตู้อบ แต่ความแข็งแรงก็จะไม่สู้ แดดร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจัดการเสร็จเดี๋ยวผมเอามาให้ดูอีกรอบนึงครับ โอเค เมื่อเราตัด แบ่งออกมาเรียบร้อยเป็นชิ้นอย่างนี้ครับ ผมก็ได้แช่ไว้ น้ำยาไว้ประมาณ ตอนนี้ 15 นาทีได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปที่ผมจะทำก็คือ นำเอาชิ้นตาเหล่านี้ครับ ซึ่งผมตัดชิ้นใหญ่นะ ไม่ได้แบบให้นี่มันก็เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆตรงไหนเนาะ นะครับ ใหญ่เลย ผมจะนำไปผึ่งลมให้แห้งนะครับ หลังจากที่เราชุบน้ำยาไว้แล้ว ที่จริงในขณะที่ทำนะครับ ควรจะใส่ถุงมือด้วยนะครับ แต่ผม ไม่ได้ใส่ ก็ไม่ว่ากัน เพราะว่ามันคนสำหรับคนที่แพ้นี่คือจะคันนะครับ สำหรับบอนสี หลังจากที่ผมผ่าไปนะครับ มันก็จะได้อยู่ประมาณ 16 ชิ้น อันนี้แบบเป้งๆเลยนะครับ ผม ผ่าแบบใหญ่มาก ชิ้นแบบใหญ่มาก เอาชนิดที่แบบแง่งโตๆกันเลยทีเดียว เพราะว่า อะไร เพราะว่าผมเป็นมือใหม่ ก็เลยทำเป็นแบบ basic แล้วก็เป็นแบบไอ้นี่ไปก่อนนะครับ เพื่อ save น้องๆด้วยว่า ให้โตขึ้นมาแบบคุณภาพจริงๆข้อดีของการผ่าชิ้นตาใหญ่อย่างนี้โอกาสรอดเขาจะสูง และก็เวลาเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย อาหารของเขาเนี่ย จะมีอยู่เยอะซึ่งทำให้ต้น ขนาดลำต้นของน้องเขาในครั้งถัดไปอ่ะ จะใหญ่ด้วยนะครับ โอเค งั้นก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับขั้นตอนต่อไปผมจะ นำต้นที่เรา ตัดจอมไว้ เป็นจอมที่เหลือนะครับผมก็จะนำมา ลงกระถางแล้วก็เข้าตู้อบอีกรอบหนึ่ง ไว้ทำ แม่พันธุ์สำหรับรอบต่อไปนะครับ วิธีการที่จะ เราทำบอนสีให้ได้นานๆก็คือว่าเราต้องมีแม่พันธุ์อย่างเงี้ยครับสักต้นหนึ่ง แล้วก็ส่วนอื่นเราจะทำขายไปก็ ไม่ว่ากันครับแต่ว่า เราต้องมีส่วนอย่างเงี้ยเก็บไว้ด้วยเพื่อที่ว่า เราจะไม่ได้ลงทุนเราจะไม่ต้องลงทุนเวลา เราจะ นำแม่พันธุ์ครั้งต่อไป มาทำการผ่าหัวอะไรเงี้ยครับเราก็ไม่ต้องไปซื้อเข้ามาเพราะว่าเรามีอยู่แล้วต้นทุนก็จะถูกลง เวลาเราขายเราก็จะขายได้ถูกลงเช่นกันคนก็จะซื้อกับเรา เข้าหาเราได้ง่ายขึ้น นี่ครับคือเทคนิคของผมเอง นี่ครับ หลังจากที่เราเอาลงกระถางใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เอามาเข้าไว้ในตู้อบ เพื่อที่ หวังว่าเขาจะฟื้นโดยเร็ว <laughs> อันนี้ผมจะเหลือคงไว้แค่3ใบนะครับเพราะน้องแต่ก่อนจะมี5ใบ6ใบ อยู่ในตู้นี้ก็จะมี ไม้ที่ ยังเป็น ไม้อนุบาลอยู่ ยังไม่โตครับ มีทั้งบอนกระดาษด่างสตรอเบอรี่กล้วยแดงอินโด และก็พวกก้านส้ม รวมทั้งชายชนหรือช้างเหลือง ครับผมตรงนี้ก็จะเป็น จอมทัพครับ ต้นเล็กๆซึ่งผมผ่าหัวบอนสีไว้รอบที่แล้วเนี่ย ก็จะเหลืออยู่แค่นี้ครับที่เหลือก็แบ่งเข้าไปหมดแล้ว ครับผมก็จะประมาณนี้ครับมีลูกไม้แล้วก็ นางไหม ครับผม โอเค ก่อนจะจากนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องน้อยงาย Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดต การวางหัวบอนสีที่เราผ่าไปในครั้งต่อไปนะครับ โอเควันนี้สวัสดีครับ